นี่น้ำในหูไม่เท่ากันเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
อืม
บ้านหมุนแล้วก็วูบจะวูบแล้วบ้านหมุนนอนมาสองเดือนเต็ม
อ๋อสองสองเดือนเต็มๆนี่คือเดินไม่ได้เลย
ๆเดินไม่ได้ไป ไปห้องนงห้องน้ำไปอะไรไม่ได้ทั้งหมด
อืม
อาบน้ำตัวเองยังอาบไม่ได้เลย
จ้ะ
พอหลังจากกินได้สิบเม็ด ก็รู้สึกว่าลุกเดินได้อะไรได้พอหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆก็ขับรถไปนาไปดูนาไปดูน้ำได้
ใช่
เวียนหน้าด้วย ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็
อืม
ไม่ดีขึ้นเห็นว่ามันมันเหมือนกับ ที่เราเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัว
ใช่
ปวดหัว
ใช่
ไมเกรนยังไงบ้างคะหลังจากที่ลอง
ใจ ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลง มันหายปกติมันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลย
อืม
โกหกใครไม่เป็น ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาป
สั่งซื้อสินค้ากับเรานะคะ ได้รับสินค้าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ปุ๊กนะคะ เบิกสินค้าผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ สินค้าที่เราเบิกนะคะ จะมีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็เตรียมสินค้าให้เราแล้ว วันนี้นะคะ สินค้า เค โอ ที่เราเบิกทั้งหมดนะคะจำนวน สี่ ลังด้วยกันนะทุกคน มั่นใจได้เลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราได้สินค้าที่เป็นสินค้าของแท้ล็อตใหม่ล่าสุด สินค้าของเรานะคะ ทานแล้วเห็นผลมากๆเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ ต้องบอกว่าสินค้า เค โอ นะคะ มี อย อย จะระบุไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ทุกคน มี อย นะคะ มีฮาลาลนะคะ อิสลามทานได้นะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้น
ความดันมันสูงจัดเลยมากิน เค โอ เข้าไปเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าดีขึ้นเคเลยอะความดันปกติตอนนี้ก็กินอยู่คือดีมากดีมากคือดีมากนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาโฆษณาให้กับบริษัทนะอันนี้พูดความจริงต้องลองลองลองทานดูทานดูหมดไปสามชุดแล้วคิดว่ามันช่วยได้ไงคือมันช่วยได้จริงๆหลายทางแล้วหลายๆคนที่เขา เขาลงโฆษณาคือมันหายอ่ะนี่เป็นเป็นมาเองแล้วแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ความดันผมปกติแล้วตัวนี้ผมบอกได้เลยเนี่ย ถ้าหากว่าพี่น้องผมเป็นเรื่องอะไรเป็นเนี่ยผมก็จะให้กินนะ
ชาตั้งแต่เท้าถึงถึงน่องนะ
เป็นกี่ข้างเอ่ย
ทั้งสองข้างเลย
ระยะเวลาเป็นแบบเนี้ยประมาณกี่เดือนคะ
ประมาณสักสี่ห้าเดือนแล้ว
ช่วงที่มันชาเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้มันทรมานมากเพราะว่านอนไม่หลับตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้ พอยิ่งยืนนานยิ่งชาหนักสิบเม็ดแรกนี่แหละแผงเดียวแหละ
อ่ะ แผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามาห้าหกเดือน
ลองดูได้เลยถ้าไม่ดีผมก็ไม่รู้ผมว่า
ค่ะ ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริงว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน